我们意念合一。
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำ ร้าน CookielLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสะดวกไม่สะดุดต้อง CookielLand Shop และยังมีบริการเติมเกมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Cookie Run ROV Free Fire และเกมอื่นๆ ในราคาแสนถูก
สวีดัสสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะผมก็กับช่อง JLB นะก็กำลังตื่นเลยนะครับผม ก็มาไอเบรกเหรียญนะ เบรก2นะฮะก็มีคนขอมาเลยจัดให้นะครับใช้ตัวละคร3ตัวนะ ที่จริงเบรกนี้ผมเคยลงไปแล้วนะ ไปดูกันในช่องก็ได้นะ ไหนๆก็ขอกันมาแล้วเดี๋ยวทำให้เลยแล้วกันครับ ไม้แรกแนะนำให้เป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะถึงแม้ก็ ตัวที่มันถ่ายวิญญาณอะ ตัวอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะครับ มันก็จะจังหวะเดียวกันเลยนะประมาณนั้นแหละ สำหรับ เบรกนี้มันก็ไม่มีเทคนิคอะไรเยอะนะก็เล่นๆไปแค่นั้นแหละนะครับ ลองหาตัวละครที่มันเป็นใช้ skill พอๆกับน้องก๋วยเตี๋ยวอะ อาบาเนโร่ก็ได้นะ ก็มีนะครับ หรือไม่ก็พวก น้อง ไดโนดอกไม้น้ำก็ได้นะครับ <coughs> ส่วนผมก็ขอใช้เป็นน้องก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะ น้องก๋วยเตี๋ยวเราไม่สามารถลงหลุมได้นะเพราะว่ามันจะใช้ skill พอดีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะแนนมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเราลงหลุมไปนะ เนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ขอโทษนะคลิปที่แล้วพูดมากพูดซ้ำนะ ก็คือเมานะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ ลงไปนะครับผม เปลี่ยนคอนเทนต์บ้างนะครับลงแต่เบรกสุ่มก็เบื่อเหมือนกันแล้วอีกอย่างไม่มีเพชรในการเล่นนะ ไม่ใช่อะไร ก็เลยจำเป็นต้องหาอย่างอื่นมาลงบ้างนะ ถ้าเพชรเยอะนี่จะไม่ว่าเลยนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ กำลังหา ไอ้เกมใหม่เล่นนะ ก็อันนี้ เดี๋ยวแป๊บ จบกันไปที่368 ล้านนะ ส่วนนี้ก็เป็นนักบินแล้วกันเล่นต่อมานะ ก็ใครที่กระโดดยื้อเก่งก็ไม่จำเป็นต้องใส่ถั่วชุบนะแต่ผมโดดยื้อไม่เก่งนะครับ ก็เลยเอาถั่วชุบมาใช้งานนะครับผม ตอนท้ายนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้นะอันนี้นะครับมันเป็นคุกกี้รันอะไรไม่รู้นะแต่ผมอยากเล่นนะและตรงนี้ผมไม่รู้ผมจะต้องเลือกอะไรนะครับ ใครที่เล่นอยู่ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่าผมควรที่จะเลือกอันไหนนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะ ว่าจะเปลี่ยนเกมเล่นนะ แบบหาคอนเทนต์เพิ่มเติมนะไม่ใช่แบบที่จะเลิกเกมนี้ไปเลยนะ ส่วนนักบินก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับมันก็จะยากช่วงท้ายนะในการโดดยื้อ แต่ผมโดดยื้อไม่เก่งนะ ช่วงท้ายของ ด่านนี้นะครับก็เลย ใช้เป็นถั่วชุบมาช่วยละกันนะ ใครที่ไม่ใช้ถั่วชุบก็น่าจะคะแนนเยอะนะครับ ไอเซตพวกนี้ก็สามารถเอาสมบัติพวก สมบัติดีเจนมาเล่นได้นะครับ เปลี่ยนแบบสมบัติใหม่อะไรพวกนี้เอามาใช้ได้เลยนะแต่ผมไม่มีนะผมก็เลยไม่ได้เอามาใส่ด้วยนะครับ ก็คือยังไม่ได้ปั้นนั่นแหละนะครับ ไม่มีเพชรพอนะครับในการปั้นนะช่วงนี้ เก็บไว้ปั้นแก้วเก็บไว้ปั้นแก้วมังกรอยู่นะ เพราะว่าผมตีแคนดี้แก้วมังกรมัน ครบ5แล้ว ด่านนี้ก็ชิวๆนะเดี๋ยวน่าใช้ skill ได้อีก2รอบนะ พยายามเล็งเก็บเหรียญสีฟ้าให้ดีนะ สำหรับด่านเหรียญนี้มันแบบ เบรกเหรียญเนี่ยมันได้คะแนนน้อยนะเพราะว่า อย่างว่านะว่าเหรียญมันให้คะแนนน้อยอยู่แล้วนะครับ ส่วนไม้นี้ถามว่ามีตัวอะไรที่มันแทนได้บ้างหรอ ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมคิดว่าผมเชียร์ให้เป็น นักบินอยู่ดีอะคุณผู้ชม นักบินให้ภาษีดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้คุณผู้ชมผมโดดยื้อไม่ถึงจริงๆ พยายามหลายรอบแล้วนะครับ โอเคจบกันไปที่449ล้านนะถ้าเก็บดีๆก็ประมาณ450ล้านได้นะ ไม้สุดท้ายนะครับก็ผมขอใช้เป็นครีมโซดาแล้วกันนะ เพราะว่า อย่างที่ว่านะภาษีมันดูดีที่สุดแล้วนะครับ ตัวที่ใช้ทดแทนได้ก็มี ถ้าใช้วิปปิ้งครีมต้องเล่นคู่กับไข่ชุบนะครับ เพราะว่า มันจะ skill ตอนท้ายไม่ทันนะก็เลยจะไปต้องใช้ไข่ชุบนะครับสำหรับวิปปิ้งครีมนะ แล้วก็ตัวไหนที่มันแทนได้อีกหรอก็มีพวกไซบอท นะ ไซบอทก็ แทนได้นะครับ แล้วก็มีตัวอะไรอีกอะ พวก ไอตัวที่มันเป็นคาราเต้ไอพวกนั้นก็แทนได้นะที่มันแบบ ใช้ skill ยังไงวะ ชื่อผมจำชื่อตัวละครไม่ค่อยได้นะ ที่มันกระโดดกระโดดแล้วก็เวลาเรากด กระโดดเอ้ยกดสไลด์อ่ะมันจะแบบพุ่งไปหน้าๆ อันนั้นก็ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็น้อง อะไรอีกวะ น้องที่มันขี่ดนตรีอันนั้นก็ใช้ได้นะ มีหลายตัวอยู่นะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ตัวที่ดีก็จะมีวิปปิ้งครีมกับครีมโซดานะไม้สุดท้ายนะ ที่มองว่าดูดีสุดนะ แต่วิปปิ้งครีมผมไม่ได้ปั้นไว้นะก็เลยเอาครีมโซดามาใช้แทนนะ เทคนิคของครีมโซดาก็ไม่มีอะไรมากนะกด skill ให้มันทันวงเวทแค่นั้นแหละนะครับ สำหรับบางคน ที่แบบบางครั้งผมลงอะไรเบรกที่มันแบบง่ายๆอย่างเงี้ย ก็เพราะว่ามันอย่างบางคนนะมันก็ไม่ได้แบบ มีเซต top เซตอะไรที่มันติดตลอดนะอย่างผมนะ ก็คือเป็นผู้เล่นที่เราแบบไม่มี แบบยังไงสมบัติที่มันเกี่ยวกับเซต top หรือว่าตัวละครที่มันเกี่ยวกับเซต top อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากหามาสำหรับ เซตที่แบบเซต ตัวละครปกติที่มันเล่นได้ให้มันติด master ได้อะไรเงี้ยคุณผู้ชมพอเข้าใจผมนิดนึงนะ อย่างอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่เซต top นะแต่มันก็แบบ เป็นเซตที่แบบ เซตที่มันเล่นได้อะ แบบ เซตตามที่เรามีอะคุณผู้ชมแล้วพยายามเล่นให้มันติด master อะไรอย่างนี้ได้ โอ้ขึ้น Challenger ด้วยซ้ำเนี่ย อ่ะ ก็ถ้าเก็บวงเวทด้านหน้าได้อีกก็คงน่าจะขึ้น Challenger ที่สูงกว่านี้นะ ก็สามารถนำพาให้เราไปติด Challenger ได้อยู่นะ ต่อให้เป็นเซตกากๆก็ได้นะครับอย่างน้อยเราแค่ไปเอาดาวลุงนะ สำหรับผมนะไม่ได้แบบ ที่จะเล่นแบบติดอันดับขนาดนั้นนะครับ <laughs> ถ้าเล่นติดอันดับงั้นก็คงไม่ได้มาเล่นเบรกสุ่มแล้วกันนะเพราะเพชรไม่พอหรอกครับ ต้องเอาเพชรมาแบบใช้กับในการปั้นสมบัติกับตัวละครต่างๆนะครับอ่ะ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ก็ใครที่อยากสนับสนุนช่องเรานะครับผมก็สามารถสแกนหน้าจอนี้มาได้เลยนะครับผมหรือว่าใต้ description นะครับผมจะมีเบอร์พร้อมเพย์ไว้เลยนะครับผม ก็ขอบคุณล่วงหน้าขอบคุณมากๆเลยนะครับ